จากสะพานเกาะเหลายาบานปลายพบซากสะพานเชื่อมเกาะเหลายาในเหลายานอกขณะเจ้าท่าภูมิภาคตราดเผยร่วมแจ้งจับพร้อมอุทยานต้องรื้อถอนและขอสร้างใหม่ จากกรณีจับการก่อสร้างสะพานเกาะเหลายาได้ผู้ต้องหาหกคนตามข่าวที่เสนอไปแล้วนั้นความคืบหน้าในเรื่องนี้นายบุญเรียงรัตนบัณฑิตกุลผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคตราดเปิดเผยว่ายังมีสะพานที่ซ่อมและสร้างเชื่อมต่อระหว่างเกาะเหลายานอกและเกาะเหลายาในอีกหนึ่งแห่งเป็นสะพานไม้ขนาดความกว้างสองเมตรยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรมีการปักเสาปูนไว้ห้าสิบหกต้นเสริมจากสะพานเดิม สะพานเสริมจากเกาะเหลายาในยี่สิบห้าเมตรเกาะเหลายานอกสี่สิบเมตรแต่ไม่พบตัวผู้กระทำความผิดคาดว่าคนก่อสร้างน่าจะเป็นชุดเดียวกัน ผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคตราดบอกว่าตามกฎหมายจะต้องทำการรื้อถอนสะพานทั้งหมดแล้วขออนุญาตสร้างใหม่ และเมื่อมีการชำรุดจะทำการปรับปรุงซ่อมแซมจะต้องทำเรื่องขอจากสำนักงานเจ้าท่าและอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างเนื่องจากอยู่ในเขตรับผิดชอบของอุทยานด้วยซึ่งการซ่อมแซมจะต้องใช้วัสดุเดียวกันกับสะพานเก่าห้ามเปลี่ยนจากเสาไม้เป็นเสาปูน สำหรับความคืบหน้าในเรื่องนี้ผู้ต้องหาทั้งหกคนได้ขอประกันตัวไปชั่วคราวและพันตำรวจโทประสาทสามารถกุลสารวัตรเวรสถานีตำรวจภูธรเกาะช้างเจ้าของคดี จะได้เชิญตัวผู้บริหารของเหลายารีสอร์ทมารับทราบข้อกล่าวหาและขั้นตอนในการดำเนินการต่อไปส่วนสะพานที่เชื่อมต่อระหว่างเกาะเหลายานอกและเกาะเหลายาในจะต้องใช้มาตรา ยี่สิบสอง ในการบังคับหรือถอนและหาตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีอย่างไรก็ตามอาจมีการทำเรื่องขออนุญาตในการซ่อมแซมหลังจากสิ้นสุดคดีนี้เลยก็เป็นได้ซึ่งอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างและสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคตราดจะได้ประสานงานในการดำเนินการต่อไปครับ
เองเนี่ยได้รับการประสานจากทางอุทยานเกาะช้างนะครับว่ามีผู้กระทำความผิดตรงบริเวณเกาะเหลายานะครับในส่วนของเราเองก็ได้จัดเจ้าที่คือทางคุณประสงค์เอกวิจารณ์นักวิชาการขนส่งนะชำนาญการเนี่ยได้เข้าไปร่วมดำเนินการนะครับ มีการ กล่าวโทษร้องทุกข์ที่สภ.เกาะช้างนะครับ ในส่วนของพื้นที่ตรงบริเวณเกาะเหลายาเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ของ อุทยานประกาศควบคุมดูแลพื้นที่อยู่ด้วยนะครับในส่วนที่จะ สร้างอะไรก็แล้วแต่ที่ยื่นลงไปในพื้นที่ของเขตอุทยานต้องได้รับอนุญาตจากอุทยานและ ในส่วนที่จะลุกล้ำลำน้ำเนี่ยก็ต้องมาขออนุญาตทางเจ้าท่าให้ถูกต้องด้วยครับ